เดี๋ยว test สายพานกับตัวปั๊ม สวัสดีครับทุกท่านครับพบกันอีกแล้วนะครับ กับพรรธน์พลคนรากหญ้ายูทูบเบอร์สายลุยครับวันนี้พรรธน์พลคนรากหญ้ายืนอยู่ที่ อู่ช่างปู่เมืองลองจังหวัดแพร่ครับอยู่หน้าธนาคารออมสินสาขาอำเภอลองจังหวัดแพร่คลิปนี้พรรธน์พลจะพาทุกคนมา เยี่ยมชมมาอัปเดตรถไถดัดแปลงของช่างปู่เมืองลอง วันนี้จะเป็นอย่างไรความคืบหน้าเป็นเช่นไร แล้วก็มีอะไรที่น่าสนใจบ้างเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไป เยี่ยมชมช่างปู่ในอู่นะครับทุกคนแต่ก่อนที่จะไปชมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้กับพรรธน์พลคนรากหญ้าด้วยนะครับ ผมจะพามาดูไอ้คันนี้คันที่ช่างปู่บอกว่าเป็นคันที่ทำให้ช่างปู่ปวดหัวอีกเหมือนกันนะครับก็คือเจ้าโครงเดดองคราวที่แล้วที่ผมเคยมารีวิวนะครับคันที่ว่ากลับหัวกลับท้ายอันนั้นส่งให้ลูกค้าไปแล้ว สวัสดีครับช่างปู่ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อ่าวันนี้ผ่านมาอีกแล้วมาเจอเจ้าโครงเดดอง นวลน้องช่างทำให้ช่างปู่ปวดหัว <laughs> ช่างปู่ไม่ปวดหัว ผมเป็นคนปวดหัวเอง อันนี้โครงเดดองนะครับแล้วก็เครื่องเป็นเครื่องแมกนัมหนึ่งร้อยสี่สิบ plus นะ แมกนัมหนึ่งร้อยสี่สิบ
ครับแต่ว่าเดดองมันก็ไม่น่าจะใช่ครับเพราะมันมันเป็น
plus
มันแต่แต่มันทำงานคล้ายๆเดดองมันเกิดมามันตัวนี้มันปั่นอย่างเดียวครับ
อ๋ออันนี้ไม่ใช่เดดองใช่ไหม ไม่ใช่เดดองใช่ไหม
อ่าที่ที่มันผมเห็นอยู่ในในประเทศอินเดียเขาจะมีปั่นได้อย่างเดียวตัวเนี้ย
อ๋อ
มันเกิดมาเพื่อปั่นอย่างเดียว
เกิดมาเพื่อปั่น
ครับไม่ไถไม่ได้เนี่ยดู
มีกี่เกียร์ครับอันนี้มีกี่เกียร์
สามเกียร์เหมือนกันครับ
มี low high ไหม
มี low high ด้วย
อ๋อ ใน low high ใน low low high ตรงไหน
low high อ๋ออยู่อยู่นี่ครับ
อ๋อ อันนี้ low high
ครับ
โอ้โหดูครับดูระบบเกียร์ดูระบบเกียร์ อันนี้เราได้ต่อออกมาไหม
ไม่ไม่ไม่ได้ต่อแต่เพียงแต่ว่าเราต้องทำคันคันโยงหาเอาครับ
อ๋ออ่าทำทำคันโยงหาอ่ะ
แต่ไอ้ระบบนี้ก็ถ้าเกิดเราทำ จะได้ไอเดียตรงที่ว่า ถ้าเกิดโครงของสยาม
อ๋อ
สยามคูโบต้านะถ้าเราไม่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 คว่ำก็ทำลักษณะนี้คงจะดีเหมือนกันครับคันเกียร์
ไอไอตัวนี้ เดิมๆมาแบบนี้ไหมหรือว่าโค้งหรือว่ามันจะตั้งตั้งกว่านี้หรือว่ายังไง
ครับใช่อย่างนี้เลย ไม่ครับอย่างนี้เลย
มาแบบนี้เลยใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ นี่ด้านหลังของเขาเป็นอย่างนี้เลยครับ
อ๋อด้านหลังจะเป็นแบบนี้
ครับ
แล้วไอโซ่นี่คือตัวอะไรครับเนี่ย
โซ่ตัวนี้ <laughs> เพราะว่าคาร์ดคาร์ดของเขาครับ
เบรกหรือเปล่า อ๋อครับ
คาร์ดเพราะมันมันดึงถอยหลัง คันเขาอยู่ตรงนี้
อ๋อ
ฮะ เขาดึงคาร์ดเอา ให้มัน ให้มัน ดึงถอยหลัง
อืม ผมยังงงเลยนะแต่ไอ้คันคันนี้สตาร์ทกุญแจด้วยนะ
<laughs> ครับ
ดูหลักการทำงานเดี๋ยวผมจะให้ช่างปู่สตาร์ทให้ดูนะครับว่าคันนี้จะเป็นยังไงแล้วก็จะให้จะจะดูตอนตอนอ่าตัวตัวอะไรนั่นเรียกตัวปั่น
เจอหมด
พี ที โอ ใช่ไหม
ครับ
อันนี้เป็นอันนี้มี พี ที โอ ใช่ไหมฮะ
พี ที โอ แต่ว่าไอตัวเดิมที่ผมว่าเนี่ยที่มันใช้ไม่ได้พอทำขึ้นมาปุ๊บเนี่ย
อ๋อ อ๋อนี่นี่คือโรตารี่มันนะ
นี่ โรตารี่มันครับ
นี่โรตารี่มัน
อ่า เมื่อก่อนตรงนี้มันจะมาปั่นตรงนี้
อ๋อ
สรุปแล้วพอใช้งานจริงใช้ไม่ได้
ใช้ไม่ได้อะ
ครับปั่นแล้วมันรถมัน
มันมันช้าหรือเปล่า
มันมันช้าด้วยแล้วก็เวลา เราเร่งเร็วรถมันก็ไปเร็ว
อ๋อ
ครับถึงมีเกียร์โลก็ยังไปเร็ว
อ๋อ
ก็เลยต้องย้าย ย้ายระบบมาใหม่ใช้สายพานคล้องจากเครื่องเลยครับ
อ๋อใช้ใช้ของจากตัวนี้เลยใช่ไหม
อ่า ไอตัวนี้ สรุปแล้ว อาศัยอาศัยแค่เกียร์โลเขา
อ๋ออาศัยแค่เกียร์โลอย่างเดียว
ครับ ใช่ให้รถมันช้าลง
แต่ ก็คือไอ้ตัวนี้คือเอาติดไว้เฉยๆไม่ไม่มีประโยชน์เลยเกะกะเฉยๆ
ไม่มีแล้วครับ
ทำให้รถหน้าหน้าลอยด้วย <laughs> ทำให้รถหน้าลอยให้รถเบาด้วย
อาจจะ มีประโยชน์ตอนรถติด
อ๋อ
เอาเอาเชือกมาผูกเป็นวิน
เอาเอาไว้วิน วินอ๋อ เอาไว้วิน
<laughs> ครับ
ตอนรถติดลมวินได้
วินนะ
อ๋อเสียดายไม่ได้เอ่อเอาโรตารี่ใส่แล้วก็จะปั่นให้ดูเนาะ
ครับวันนี้จะเอาไปส่งเราขี้เกียจล้างเองเนาะ
อืม อ๋อ
แต่ว่าทำงาน
ไม่ก็คือถ้าสมมติว่าเอามาเอามาต่อแล้วก็ให้แค่หมุนเนี่ยไม่ต้องไว้ไปปั่นจริงอะ
ได้ครับได้
คือปักหมุนนั้นได้ไหม
ได้ได้
อ่าลองลองลองดูลองดู เนาะลองดูเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะให้ช่างช่างปู่นะลองสตาร์ทเราดูเช็คระบบเกียร์ว่าเกียร์มันใส่ยังไงการทำงานเดี๋ยวช่างปู่ก่อนที่จะไปประกอบตรงนี้ผมอยากให้ช่างปู่ลองสตาร์ทเครื่องแล้วก็
ได้
ดูหลักการทำงานหน่อย ในระบบเกียร์นะปู่ลองลองใส่ระบบเกียร์ให้ผมดูก่อนนะ มันเป็นไงเกียร์มันใส่ยังไง นี่นี่นี่เกียร์แล้ว
ครับนี่เกียร์ถอย
เกียร์ถอย
เกียร์หนึ่ง
นี่นี่เกียร์หนึ่ง
ครับ เกียร์สอง
อ๋อกดลงไปแล้วก็ดันอ๋อ
ครับเกียร์สาม
มันคล้ายๆกับเกียร์สยามเนาะ
ใช่ใช่
อ๋อคล้ายๆกับเกียร์สยาม
ครับ
แล้วไอ้เนี่ยสายพานสายพานมีสองตัวแล้วมันมีคลัตช์หรือเปล่าตัวเนี้ย มันมีคลัตช์ไหม
ดีครับเนี่ย ไม่ใช่ระบบคลัตช์
อ๋อ เดี๋ยวลองใส่ระบบ
ไหนแล้ว
ไอ้ตัวโซ่นั่นเลยนะโซ่อะ โซ่โซ่โซ่คืออะไร
โซ่คือคลัตช์ครับ
อ๋อคลัตช์อ๋อ
ครับ เนี่ยตัวทางคลัตช์
อ๋อนั่นนี่ทุกคนเห็นไหม นี่นี่นี่เวลาเหยียบโซ่ปุ๊บตัวนี้คลัตช์ตัวนี้ทำงานเนาะ
อ่าเหยียบคลัตช์โซ่ทำงาน
อ๋อ เราใส่เกียร์ได้
ใส่เกียร์ได้ครับ
เนี่ยลองลองปั่น พี ที โอ ให้ผมดูหน่อยตัวเนี้ยที่ว่ามันช้าๆอ่ะ ปั่น พี ที โอ ดูหน่อย
โอ้
เดี๋ยวดูเข้า ที พี โอ พี ที โอ
วีดีโอตัวนี้มันมันใช้เข้านี่เลย
อ๋อมันเข้าได้เลยใช่ไหม อ๋อนี่ฮะนี่เห็นไหม อันนี้โลใช่ไหม อันนี้แบบช้าใช่ไหม
ครับเราไปนี้ เร็วจะไปนี่
อ๋อนี่เร็ว
แล้วจะมีเกียร์ low เกียร์ low ตรงนี้
อ๋อ
เนี่ย low
อ๋อนี่โล
ถ้า low แล้วมันช้าไปด้วยอะผมเลย
คือ มันอยู่มันอยู่ที่ตัวรถถ้าเกิดเรารถเราใส่โลเพราะในนาเราต้องใส่โลอยู่แล้ว
ใช่ ใช่ อ่าแต่อันนี้ถ้าช้ามันช้าไปด้วยเนี่ยมันก็เลยมันใช้งานไม่ได้
อ๋อ อ๋อมันใช้งานไม่ได้
ครับ
เราเราแก้แก้ปัญหาไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ไม่ได้
อ๋อเห็นไหม นี่คือข้อเสียนะครับทุกคน อืม นี่ขนาดว่าอ่าติดอยู่ในตัวรถนะแต่ถ้าเราจะเอาไปไปใส่ตัวนู้นจริงๆอ่ะผมว่ามันน่าจะต้องใช้มูเล่หน้าสิบสิบสี่หน้าสิบห้านู่นแหละ แต่อันนี้อันนี้อันนี้ไฮ
ช้าไปใหญ่นะช้าไปใหญ่เลย
อ๋อ
นี่รถเราวิ่งเกียร์ low อยู่
มันมีมันมีสองระบบ
ครับเนี่ยถ้าเกิดเราใช้เกียร์
อ๋อ
low รถวิ่งไปช้าๆเพื่อที่จะให้มันปั่นละเอียดมันทำไม่ได้
อ๋อครับ เนี่ย พี ที โอ ตัวนี้โอ้โห ถ้าถ้าไฮมันก็จะเร็วแต่ว่าในวิ่งในนามันวิ่งไม่ได้อยู่แล้วเนาะ
ใช่ครับปั่นไม่ได้มันไม่ละเอียด
มันปั่นไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่ากำลังเครื่องมันไม่พอเนี่ยทุกคน
ใช่
ตัวนี้ก็คือสรุปแล้วตัวเนี้ย มันมีมากับรถจริงอยู่นะครับแต่เพียงแต่ว่ามันใช้ไม่ได้นะครับมันใช้ไม่ได้กับในพื้นที่นาของเราจริงเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราใส่เกียร์โลไอ้ตัวนี้มันก็จะช้าไปด้วย
ครับ ใช่
ดินไม่แตกมันก็จะหมุนคล้ายๆกับไอ้ชิงช้าสวรรค์เลยเนาะ
ครับ ใช่ ครับ
มันจะช้าแบบนั้นเลย
<laughs> เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยที่มันเกิดมามันมันมันวิ่งปั่นในนาตมอย่างเดียวไงมันก็วิ่งหลายๆรอบให้มันละเอียด
<laughs> ประมาณนั้นเลย อ๋อแล้วเดิมเดิมเดิมอ๋อเดิมเดิมมันจะเป็นแบบนั้นใช่ไหม
ครับที่เขาใช้งานน่ะ ครับ ใช่ครับ
อ๋อ
พอเรามาทำเป็นนั่งขับปุ๊บเราปั่นเราต้องการให้มันละเอียดเที่ยวเดียวเนี่ยมันมันทำไม่ได้ครับก็เลยจำเป็นจะต้อง
ทำไม่ได้
แก้ระบบใหม่ใช้สายพานให้เหมือนแต่อาศัยเกียร์โลของเขาครับ
อ๋อ อ๋อก็คือถ้าถ้าอ่าตัวนี้ก็คือตัดไปนะครับทุกคน
ครับ
ก็คือตัวนี้ก็คือติดไว้เฉยๆนี่แหละไม่ได้ใช้หรอกนอกจากว่าจะติดลมติดแล้วก็ถึงจะใช้ได้แต่เนี้ยอ่าตัวโรตารี่ก็จะต้องใช้สายพานเหมือนเดิมเหมือนกับสูตรของรถไถเดินเดินตามดัดแปลงของไทยที่ใช้โรตารี่แล้วมันจะปั่นได้เร็วไหม
ใช่ ปั่นได้เร็วมาก
เร็วเร็วเหมือนกันเนาะ
ครับเร็วสุดเลย
อืม
อ่ารถเราก็ใส่เกียร์โลได้วิ่งปกติ
อ๋อครับ เดี๋ยวจะให้ลองทดสอบปั่นดูนะครับทุกคนเดี๋ยวให้ช่างปู่ประกอบกับหางตัวนี้แป๊บหนึ่งนะโอเคครับ
ญี่ปุ่นที่ จาก
ช่วยช่างปู่จับก่อนนะคนเดียวไม่ไหวเหล็กมันหนัก สีก็ยังไม่แห้งเลย สียังไม่แห้งเลยนะ <laughs> เปื้อนสีเลย
ก็จะให้ เวลาเราเปลี่ยนสายพานกลางทุ่งนงทุ่งนาง่ายเนาะ
นี่ นี่ก็หมุนถือว่าหมุนเร็วนะนี่ขนาดยังขนาดยังไม่เร่งเครื่องนะ เนี่ย ขนาดอันนี้ขนาดสายพานเส้นเดียวนะครับ ตัวนี้ก็ยังหมุนมาเร็วแต่ต้องไม่ให้หมุนไป เนี่ยใช้สายพานกับตัวปั๊ม อ่าไม่ใช่ปั๊มน้ำมันไฮดรอลิกกับตัวไดชาร์จนะฮะ ใช้สายพานตัวเดียวกันเลย โอเคครับถ้าโพโอเค นี่เวลายกขึ้นปุ๊บมันก็จะหยุดนะฮะนี่ เป็นยังไงบ้างครับทุกคนกับแนวคิดของหัวของคนไทยหัวช่างไทยนะครับทำได้ทุกอย่างนะฮะทำได้ทุกอย่างทำไปเลยทำได้ทำคิดว่าทำได้ทำไปผิดไม่เป็นไรครับผิดเป็นครูผิดเป็นครูนะฮะแล้วเราก็จะค่อยพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับถ้าท่านใดที่ชมคลิปนี้แล้วติดใจในฝีไม้ลายมือของช่างปู่เมืองรองก็หมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่ในหน้าจอขณะนี้นะครับที่ศูนย์ แปด เก้า เก้า ห้า สี่ ศูนย์ หก สอง เจ็ด นะครับโทรมาปรึกษาหารือหรือว่าโทรมาจองคิวกันได้เลยนะครับขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้พรรธน์พลคนรากหญ้าและช่างปู่เมืองรองต้องจากลาทุกคนไปด้วยเวลาเพียงแค่นี้
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ